อ่าจัดติดกันชิบหายหมดแล้วติดกันชิบหายหมดแล้ว ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว อ่า ไอ้ไรแล้วอ่ะ จะมาบ่นแล้วว่าเจ้าเจ้าอ่ะ อ่ะก็โควิดแล้วก็ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนี่ ติดกันเต็มหมดแล้ว เออ แล้วเจ๊ง กลัวอะไรมาละกับโควิดอ่ะ อ้าวมึงปัดปลือเลยมึงไม่กลัวหรอกกูกลัวกันนะพี่ อ่า กูไม่ใช่กลัวนี่กู พกแอลกอฮอล์นี่ เบลอมึงจะเบิกเมาทุกวันหัวเจ้าเจ้า อ๋อ ก็โควิดนะเราเมาทุกวันจะมาว่ากูแล้ว แล้วกูกินแอลกอฮอล์โควิดมันไม่อ่านข้าวแก่แล้วกูไม่ใช่กลัวนี่ เปรตได้เหรอ อ้าวว่ากูกินเหล้ากินตั้งหัวเช้าวันเที่ยงวันเย็นวันสี่ห้าแป๊กโควิดไม่อ่านข้าวกายไม่อ่านข้าวแก่ไม่ดีว่าไปเปรตเลยมึง อ่า เออเบลอกินแต่เหล้า ก็กูกินกันโควิดนะนี่ปลือนะ กลัวอะไรเหล้าโควิดเดี๋ยวนี้เขาประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วนี่ ติดกันตั้งปีก็ไม่ใช่ปลือนี่ กูไม่ใช่กลัวแต่ว่า กูพกแอลกอฮอล์ทุกวัน <laughs> กินใบใจ เย็ดแหม่ม พกแอลกอฮอล์มาโมผมไม่ติดโควิดตึงนะ เออ ไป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 เย็ดผม อ่าอย่าตื่นตัวกันได้มากนะครับโควิดมันติดกันมากติดกันทุกวัน อีกไม่กี่วันนี้เขาก็จะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วโควิดกลายเป็นโรคปกติโรคประจำถิ่นแล้วติดโควิดก็ไม่มีใครกลัวกันแล้วนะครับ ป้องกันตัวเองที่เขากลัวกันมาก็คือกลัวอดอ่ากูเนี่ยตายอดตายในโควิดเขาไม่กลัวกันแล้วตัวเล็กพุ่งขึ้นทุกวันก็ไม่ใช่พรื้นี่เป็นได้รักษาได้ แต่ว่าถ้าอดเดมันรักษาไม่ได้พี่น้องเอ้ยอ่ะเห็นไหมมีอะไรก็โทษแต่รัฐบาลโทษแต่รัฐบาลหาว่าผมบริหารงานผิดพลาดเห็นไหมอ่าทำไรว่าแต่ผมอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโควิดอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะประกาศแล้ว อีกไม่กี่วันนี้ผมก็จะประกาศให้เป็นโรคปกติแล้วจะประกาศให้เป็นโรคสามัญประจำถิ่นแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ไม่พลือ อ่ะ แล้วท่านจะไม่เสียดายโอกาสไม่เสียดายรายได้เลยครับอ่ะอะไรพูดอะไรอย่างนั้น อ่ะก็ท่านไม่ได้ขายวัคซีนดิครับถ้าประกาศเป็นโรคสามัญประจำถิ่นน่ะ ท่านก็ขาดรายได้สิครับไม่ได้ขายวัคซีนเฮ้ยอะไรพูดอะไรอย่างนั้นเนี่ยคุณเนี่ยเดี๋ยวโดนจะอะไรไปไปไป